สวัสดีครับพบกับช่องมนตรีไอดิน Channel นะครับผมนะครับ ก็ จะพามาอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับนาข้าวนะครับผม นะครับ อ่าหลังจากที่เรานะครับได้ดำไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็ หนึ่งสัปดาห์นะครับผม ครับหนึ่งสัปดาห์หรือว่าหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ครับต้นข้าวก็เริ่มแตกใบนะครับ ครับยัง เอ่อ <coughs> ยังไวนะครับเนาะ เออนะครับ เริ่มเขียวขจีขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเดินรับชมนะครับผมครับ ไปนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะครับ <coughs> ข้าวนาปีนะครับผมข้าวนาปีนะครับผมปีนี้เราก็ได้ดำนะครับ ครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สักสัปดาห์ละครั้งนะครับผมสัปดาห์ละครั้งก็จะมาเจอคลิปนะครับผม นะ หลังจากช่วงเช้าแล้วก็ ไปเก็บชั่วโมงนะครับช่องสำรองนะครับ ไม่ช่องหลักนะครับ วันนี้ก็มาชมคลิป นะครับ สักนิดนึงนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามานะครับ นี่เห็นไหมครับ แตกใบนะครับ รู้สึกว่า <coughs> แตกใบขึ้น เยอะแล้วนะครับเห็นไหมครับ โอ้งามๆนะครับผมพี่น้องนะครับ มาเบิ่งมาเบิ่งนะครับ <coughs> อ่ะไปดูแปลงข้างบนด้วยนะครับผม ครับนาข้าวนาข้าวนะครับนาข้าวข้าวนาปีนะครับผม ทุกปีก็มีแต่หวานนะครับ ปีนี้มาดำ <coughs> ครับ ตั้งแตกไปนะครับ ก็สัก เดือนหนึ่งนะครับหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับที่จะถึงนี้ก็ อาจจะได้เอาปุ๋ยมาใส่นะครับผม ได้เอาปุ๋ยมาใส่เร่งการเจริญเติบโตนะครับ เริ่มการเจริญเติบโตนะครับดูมุมนี้นะครับ เห็นไหม ชัดเจนเลยนะครับ แตกใบขึ้นอย่างสวยนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จากที่เราดำไปสัปดาห์เดียวนะครับสัปดาห์เดียวนะครับ ทุกปีแปลงนี้ก็จะไม่ได้ข้าวเลยนะครับผม ครับทุกปีเราจะหว่านนะครับ เออปีนี้ก็มาดำนะครับจะได้ผลผลิต นะมากขึ้น อ่ะเดินกันต่อนะครับผมเดินกันต่อนะครับขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ อ่ะอย่าลืมชมโฆษณาให้ด้วยนะครับถ้ามีนะครับ นะคลิปนี้ก็เป็นคลิปไม่ยาวนะครับผมนะครับเพราะว่าผมก็จะไลฟ์สดช่วงเช้านะครับ เก็บชั่วโมงนะครับตลอดอยู่นะครับ ก็มาทำคลิปให้รับชมนิดนึงนะครับ สัปดาห์หนึ่งก็จะมีคลิปหนึ่งนะครับสำหรับ เอาไปลงช่องสำรองนะครับ ช่องมนตรีไอดิน Channel นะครับ เดินกันต่อเดินกันต่อนะครับไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับบรรยากาศทงไฮทงหน้าครับผมพี่น้องนะครับมาเบิ่งเอานะครับ บางคนก็อยู่ต่างประเทศนะครับ บางคนอยู่ต่างประเทศ อาจจะเห็นบรรยากาศนะครับ จะได้คิดถึงบ้านนะครับนี่นะครับ บรรยากาศเป็นบรรยากาศที่ สบายๆนะครับอบอุ่นนะครับท้องไร่ท้องหน้านะครับ นี่แหละเป็นวิถีชาวบ้านนะครับ เป็นวิถีชาวบ้านนะครับตอนนี้ก็ เป็นหน้านานะครับนาโล่งไฮ่โล่งหน้านะครับ ก็จะมีการทำนานะครับประจำทุกปีนะครับ ส่วนภาคอีสานนะครับของเรานะครับ ส่วนมากนะครับก็ จะทำนาแค่สองครั้งนะครับผมสองครั้งนะครับ เออจะแตกต่างกับทางภาคกลางนะครับ ภาคกลางนะครับเขาก็จะทำนาสี่ครั้งนะครับสี่รอบนะครับ แต่ของเราก็จะทำแค่สองเท่านั้น นี่แหละก็จะมีความแตกต่างกันอยู่เนาะ ครับ ส่วนของทางอีสานก็อาจจะเป็น อาจจะมีสองอย่างนะครับอันนี้จะเป็นข้าวนาปีนะครับผม ข้าวนาปีก็จะอายุยาวกว่านะครับห้าหกเดือนนู่นแหละครับผมกว่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ก็ประมาณ กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะได้มีการเก็บเกี่ยวนะครับ ส่วนนาปังนะครับ <coughs> นาปังก็จะเริ่มประมาณเดือน มกรานะครับกุมภานี่แหละครับผมเริ่มแล้วนะครับ ข้าวนาปังก็จะอายุสั้นกว่า ประมาณสามเดือนกว่านะครับก็จะได้เก็บเกี่ยวนะครับสำหรับนานาปังนะครับ <coughs> นี่แหละ คนอีสานก็จะทำแค่สองรอบนะครับแต่บางคนก็มีสามก็มีนะครับ แล้วแต่แล้วแต่ บางบางเจ้าบางนานะครับผมนะครับ ขึ้นอยู่กับเจ้าของนาด้วยว่าจะทำกี่รอบ แต่ของเราก็จะทำแค่สองก็พอนะครับ ว่างเว้นจากนั้นก็ <coughs> บางพื้นที่ก็จะปลูกผักครับผมปลูกผักปลูกของปลูกถั่วนะครับ ครับผมนะครับผมหน้าดำหน้าดำพี่น้องมาเบิ่งเอาเนาะ นะครับ อ่า ปีนี้ก็อาจจะได้เขาอยู่ดอกเนาะ นะครับ เออทุกปีนี่หน้าหว่านครับ หน้าหว่านผลผลิตก็บ่ค่อยได้นะครับผม นะครับ อ่าเกิดแน่บ่เกิดแน่นะครับ <coughs> หน้าปีก็สิ อ่ามาดำเอาก็จะไข่ครับผมก็จะดีกว่าเก่า นะครับบริเวณ ทุ่งนานะครับประมาณนี้นะครับ <coughs> รอบๆรอบๆนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวจะไปเดินดูข้างบนนิดนึงนะครับ จะได้มุมมุมสูงนะครับ <coughs> ปกติผมก็เดินทุกวันแหละนะครับผมช่วงเช้าๆนะครับพาเพื่อนมา เก็บชั่วโมงนะครับ แต่วันนี้ก็ทำคลิปนิดนึงนะครับ คลิปยาวๆนี้ก็สัปดาห์ละครั้งเองนะครับ เออสัปดาห์ละเที่ย นะครับมุมบนนะครับ ครับมุมบนของนานะครับจะเป็นแบบนี้นะครับแปลงใหญ่ครับแปลงครับ แปลงนี้ก็ใช้เวลาดำก็สองวันครับผมสองมือครับผม ครับเพราะว่า เราก็ดำนากันเองนะครับไม่ได้จ้างนะครับ เออไม่ได้จ้างไม่ได้จ้าง ถ้าจ้างก็วันเดียวเสร็จหมดนะนะครับ นี่แหละดำนาก็ ลงทุนนิดนึงนะครับต้องลงทุนนะครับ แต่ว่าคนสมัยก่อนนี่ คนสมัยก่อนนี่ดำเองนะครับดำเองดำเองนะครับ สองตายายนี่ก็ดำเสร็จนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ คนก็เร่งรีบ เร่งรีบให้เสร็จนะครับ เกี่ยวกับ ทำงานด้วยนะครับ ก็เลยไม่มีเวลามาดำนะครับ นะนี่แหละครับบรรยากาศนะครับทงไฮทงหน้านะครับ นะมุมบนก็ให้ดูแล้วนะครับ นะขอบคุณก็กำลังใจนะครับเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ อย่าลืมกดแชร์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมก็จะมา อัปเดตนาข้าวให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับผม นะครับ คิดเห็นอย่างไรนะครับคลิปนี้ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเพื่อเสนอแนะนะครับ สำหรับผมขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ